ท่านผู้อำนวยการ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมต้องพูดเป็นรอบสอง นะครับ หวังว่าการ คุยกับท่านนะครับ จะเป็นประโยชน์กับการตัดสินใจ ในการทำ ธุรกิจของท่านนะครับ เพื่อให้ท่านได้ทราบว่า รัฐบาลเองมองเรื่องของ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเรื่องของ IT นะครับอย่างไร นะครับ ต้องขอบคุณทางเจ้าหน้าที่ที่เตรียมนะครับ มาให้นะครับแต่ว่า ผม อยากพูดเองนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าไม่ได้ใช้นะฮะของเจ้าหน้าที่ แต่เรื่องผมคงอยากจะพูดสัก 5-6 เรื่องด้วยกันนะครับไม่ทราบท่านมีเวลาฟังผมไหมนะครับ ที่จริงผมเป็นนักร้องนะแล้วก็ร้องเพลงเพราะนะครับถ้าเบื่อเมื่อไรบอกเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ฟัง เรื่องแรกนะครับท่านอาจจะสนใจว่ารัฐบาลมีนโยบายทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีอย่างไรนะครับ ผมจะพูดสั้นมากๆนะครับเรามองนโยบายในภาพรวมนะครับเป็น4ประเด็นด้วยกันนะครับ ประเด็นแรก เรา คิด ทบทวนดูแล้วนะครับว่าประเทศไทยของเรานี้นะถ้าปล่อยให้ยัง งานงกนะครับ ยัง ซึมๆนะฮะ ยัง หมกมุ่นนะครับกับ เรื่องของ อะไรไสยศาสตร์อะไรนะ หรือ อะไรเก่าๆอย่างนี้ต่อไปนะครับ มันก็จะดูมีความเป็นไทยดีนะแต่เราคงจะอยู่ในสังคม ของโลกนี้ถ้าจะลำบาก เพราะนั้นมันคงถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยน พื้นฐานประเทศของเรา เป็นประเทศที่อยู่บนพื้นฐาน ของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีซึ่งแปลว่า เป็นความจริงซึ่งผมขอเรียกสั้นๆว่านะเราพยายามอย่างยิ่งนะครับที่จะผลักดันประเทศเปลี่ยนแปลงประเทศของท่าน ของผมนะครับ ไปสู่ประเทศที่อยู่บนที่เรียกว่า knowledge based society นะครับ เป็นสังคม ที่อยู่บนพื้นฐานของสติปัญญาความคิด อะไรที่มันเป็น เรื่องไร้สาระนะฮะก็ต้องเบาๆลงบ้าง นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันจะต้องสะท้อนไปที่ ครอบครัว นะครับที่สื่อ ด้วยนะครับสิ่งเหล่านี้มันถึงจะเกิดขึ้นมาได้ นะครับ สิ่งใดที่มันเป็นเรื่องไร้สาระก็ควรจะเบาๆลงนะฮะเราควรจะมาคุยกันเรื่องที่มันเป็นสาระที่เป็นประโยชน์เป็นความจริงเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ เป็นต้นนะครับ ที่พูดไปนี้ไม่สู้เป็น นามไม่สู้เป็นรูปธรรมนะครับแต่มันก็เป็นปรัชญาเป็นธงข้อที่2นะครับ รัฐบาลประสงค์ที่จะใช้ Science and Technology นะครับ ขับเคลื่อน เศรษฐกิจของประเทศ นะครับ ไม่ใช่ใช้ แค่ คนเยอะๆแรงงานถูกๆนะครับ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไม่ใช่ใช้ privilege นะ คือสิทธิ เช่น BOI ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศท่านก็เห็นนะ ที่ผมพูดสักครู่นี้นะฮะ Hard drive นะครับ ได้หลุดจากมือเราไป สู่มาเลเซีย ก็เพราะ สิ่งเหล่านี้นะฮะเพราะเราให้ privilege เข้ามาที่หนึ่งที่ใดก็ให้มากกว่าเขาก็ไป แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ Science and Technology มันถูกใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะครับ มันจะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้อย่างแน่นอนและการขับเคลื่อนนั้นนะครับ จะต้องเป็นการขับเคลื่อนในเชิงนวัตกรรมซึ่งต่อไปนี้นะเราจะเรียกว่า innovative economy เศรษฐกิจของประเทศไทยนับแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะต้องถูกขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรม ด้วยสติปัญญาความคิดด้วยความรู้นะครับไม่ใช่ของถูก ไม่ใช่เลเบอร์ถูกๆนะฮะมันพอแล้วนะครับประเทศไทยยอมอย่างนั้นไม่ได้อีกต่อไป ข้อที่3เพื่อให้ ท่านได้ยอมรับกับสิ่งเหล่านี้ เราจะต้องทำให้ชีวิตของท่าน กับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเป็นของ ควบคู่กันพูดอีกในหนึ่งก็คือว่าเราจะต้องทำให้ Science and Technology เข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของท่าน ตั้งแต่ตื่นนะครับ ยันหลับหรือแม้แต่ฝัน อย่างนี้นะครับท่านจะซึมซับ เรื่องของวิทยาศาสตร์เรื่องขององค์ความรู้และเมื่อนั้นนะครับวิธีคิดของท่านก็จะเปลี่ยนไปเป็นวิธีคิด ที่เป็นวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะครับคือ thinking process ก็จะถูกเปลี่ยนไป นะครับและสุดท้าย Science and Technology จะต้องถูกนำมากำหนดทิศทางการพัฒนาประเทศ Direction ของประเทศจะไปทางไหนจะคบกับใคร คบมากน้อยเพียงใดจะทำการค้ากับใคร Science and Technology จะเป็นตัวกำกับ นะครับนี่เป็นนโยบายกว้างๆนะครับในเชิงวิธีคิดของรัฐบาลชุดนี้4ประเด็นนะครับ ท่านอาจจะสงสัยว่า ที่ผมพูดเนี่ยนะแล้วมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงมันจะทำยังไงนะฮะเท่าที่คิดออก ต้องทำ7อย่างที่พวกผมจะทำอย่างที่หนึ่งนะครับ ไม่มีสตังค์ ในโลกนี้ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นรัฐบาลจะเพิ่มงบประมาณในเรื่องของ Science and Technology จะเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ปีนี้นะฮะงบประมาณของกระทรวงวิทยาศาสตร์ ต้องเพิ่มเท่าตัวซึ่งก็ทำได้แล้วก็ต้องขอบคุณนะฮะรัฐบาลที่ สนับสนุนแต่ก็ยังต้องตำหนินะครับหน่วยราชการบางหน่วยนะครับที่ยังซื่อบื้อไม่เข้าใจนะฮะแต่ผมก็ใช้ความเป็นคนบ้าเลือดนะฮะด่ามาเลยกลางที่ประชุมนะครับว่าคุณทำไมมันโง่นะวะ คุณไม่เข้าใจยังไงนะฮะว่าไอ้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมันจำเป็นกับประเทศนะฮะคุณมาคร่ำครึอะไรตั้งหนา ผมด่าจนเข้าเอาไปลงหนังสือพิมพ์ นะครับซึ่งผมก็ไม่รู้สึกอะไรนะฮะเพราะผมรู้ว่าผมทำถูกต้องนะครับ อย่างที่เรียนแล้วนะครับภายใน8ปี งบประมาณหรือค่าใช้จ่ายทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจะเพิ่มเป็น10เท่าคือ 300,000 ล้าน นะครับข้อ2เพื่อจะนำไปสู่ความสำเร็จจะต้องเพิ่มนักวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี นะครับวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีจะต้องเป็นอาชีพที่คนอยากเรียนที่คนเก่งอยากเรียนเป็นอาชีพที่พึ่งพาได้เป็นอาชีพที่ทำมาหากินได้ ไม่ใช่ทุกวันนี้นะฮะคนก็ไม่ค่อยอยากเรียนมันยากเรียนเสร็จก็ไม่รู้จะไปทำงานที่ไหนนะฮะเงินเดือนก็อาจจะไม่มากเมื่อกี้ผมบอกแล้วนะฮะหลายหน่วยงานในกระทรวง นะครับท่านผู้อำนวยการเงินเดือนมากกับรัฐมนตรีตั้งหลายเท่าผมยังไม่อิจฉาสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะว่าผมเลือกเป็นรัฐมนตรีเงินเดือนน้อยก็ไม่เป็นไรนะ ข้อ3นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานทางด้านวิทยาศาสตร์จะต้องเกิดขึ้นนะครับในบ้านเมืองนี้ ผมได้เรียนแล้วว่าเราเคยชินนะครับกับเรื่องของถนนเรื่องของไฟฟ้าเรื่องของน้ำประปาเรื่องของสนามบินบอกนั่นนะคือสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานใช่แต่นั่นเป็นเรื่องของการคมนาคมชีวิตความเป็นอยู่ถ้าจะพัฒนาประเทศนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ต้องเกิดขึ้น ก็คือแลบกลางทั้งหลายแหล่ Central Lab ที่ sophisticate ที่เอกชนลงทุนไม่ได้ ท่านลงทุนไม่ได้มันแพงนะหลายพันหลายหมื่นล้านสร้างมาแล้วต้องมีนักวิทยาศาสตร์วิศวกรนักฟิสิกส์เก่งๆท่านก็สร้างไม่ได้ท่านสร้างมาใช้งานแป๊บเดียวไม่คุ้มรัฐจะเป็นผู้ลงทุนให้เรื่องนี้แล้วท่านมาใช้อาจจะฟรีบ้างใช้เงินบ้างผัดกันใช้นะฮะสุดแล้วแต่นะฮะแต่ท่านรัฐประเทศไทยจะต้องมีสิ่งเหล่านี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ข้อที่4นะครับ งานวิจัยพัฒนานะครับจะต้องอยู่ในจิตใจของเจ้าหน้าที่ตลอดเวลานะครับข้ามเคร่งกับสิ่งเหล่านี้หน้าที่ของพวกผมคือผลักดันให้มีการวิจัยและพัฒนาตลอดเวลา ข้อที่5นะครับวิจัยและพัฒนาเพราะอยากรู้อยากเห็นที่เรียกว่า curiosity ของนักวิทยาศาสตร์ไม่พอ ไม่ได้ด้วยไม่ใช่ไม่พอนะไม่ได้เพราะกินเงินเดือนของภาษีอากรราษฎร งานวิจัยและพัฒนาจะต้อง เป็นสิ่งที่ท่าน เป็นผู้กำหนด ท่านจะต้องเป็นคนบอกว่าปัญหาของท่านคืออะไรท่านต้องการอะไรพวกผมมีหน้าที่ให้ solution กับท่าน นะครับ ความร่วมมือระหว่างท่านกับ เราอย่างใกล้ชิด เป็นกันเองพูดจริงต่อกันเล่าให้เราฟังว่าอะไรคือปัญหาของท่าน ความใกล้ชิดการร่วมมืออย่างนี้เท่านั้นครับที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ข้อที่6นะครับระบบการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการต้องปรับเปลี่ยนนะให้มีเรื่องของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากขึ้น มีตลอดเวลาอย่างเป็นลำดับขั้นเมื่อเช้านี้ผมดีใจที่รัฐมนตรีกระทรวงศึกษา คุยกับผมว่าพี่ เราคงต้องจับมือกันแล้วนะฮะ กระทรวงพี่คงจะช่วยผมได้เยอะนะในการทำ หลักสูตรทางด้านวิทยาศาสตร์หรือสร้างพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์ให้แก่นักเรียนผมก็บอกรัฐมนตรีศึกษาไปว่าก็ดีแล้วที่คิดอย่างนั้นเต็มใจเพราะว่าเมื่อวันศุกร์นี้เพิ่งไปจับมือกับกระทรวง วัฒนธรรมนะครับทำฐานข้อมูลทางด้านวัฒนธรรมของประเทศทั้งหมด นะครับเช่น อยากรู้ว่าหมากเก็บเนี่ยมันมาไงคุณก็จดจึ๊กนะฮะก็รู้ว่าอ๋อหมากเก็บนี่นะครับมันเกิดขึ้นในสมัยไหนนะครับผู้หญิงหรือผู้ชายเล่นเล่นแต่วัยไหนนะฮะเล่นด้วยก้อนอิฐก้อนกรวดยังไงกติกาเป็นยังไงที่มายังไงนะฮะในห้องนี้ไม่รู้มีใครรู้จักบ้างนะฮะหรือตั้งเตนะครับเป็นยังไง ผมว่าท่านก็ไม่รู้จักอีก นะครับกดตึ๊กก็รู้นะฮะหรืออยากรู้เจ้าอาวาสเก่งๆสักคนก็กดปึ๊บลงไปก็รู้นะครับขณะนี้3 ปีที่ผ่านมาทางกระทรวงได้ทำพื้นฐานได้ทำข้อมูลพื้นฐานทางด้านวัฒนธรรมให้กับกระทรวงวัฒนธรรม เพราะฉะนั้นถ้าจะมาทำให้กับศึกษาก็เป็นเรื่องที่ควรทำอย่างยิ่งนะ แล้วยิ่งขณะนี้มีนโยบายเรื่อง One Tablet per Child นะ เราทำข้อมูลซอฟต์แวร์เหล่านี้ใส่เข้าไปให้ เด็กก็จะมีครูอีกคนหนึ่งนะครับที่ไปกับเขาอยู่เสมอ เป็นการศึกษานอกโรงเรียนที่มีค่าที่สุดนะครับและข้อสุดท้ายนะครับ การนำไปสู่ความสำเร็จ การร่วมมือกับต่างประเทศเป็นหัวใจ นะครับเพราะต้องยอมรับว่าต่างประเทศเขาจะรู้ดีกว่าเราและต้องรู้ต้องใกล้ชิดนะครับรู้เขารู้เราแล้วก็ร่วมกันทำนะครับนี่เป็น7ข้อนะครับที่ควรจะทำ